สวัสดีครับร้านซันนี่อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ วันนี้ของเข้าแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องท่อท่อ ผานรถไถเล็กก็มีนะครับ ผานขุดมัน เครื่องตัดหญ้าครับเครื่องพ่นยาแล้วก็ ถังฝังปุ๋ยนะครับ ผานฝังปุ๋ยนะครับแล้วก็ ผานยกล่องครับโรตารี่เราก็มีนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมัน ยู ที ที มีหมดนะครับสายพานน็อตอะไรพวกนี้มีทุกอย่างนะครับผม ร้านซันนี่สาขาอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับส่งฟรี สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ผานขุดมันกำลังลงครับผม ร้านตั้งอยู่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ
จะบังบ่